ขุมทรัพย์ทางปัญญาจากชาดก เรื่อง อิทธิ รู้ไม่ถึงก็ต้องอั้น ทุราชานชาดก เรื่องก็มีอยู่ว่ามีอุบาสกชาวเมืองสาวัตถีผู้หนึ่งดำรงมั่นในสรณะทั้งสามคือดำรงมั่นในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์พูดง่ายๆ มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก คำว่าที่พึ่งที่ระลึกนี้สงเคราะห์เข้าในมรรคมีองค์8ได้หลายข้อ ตั้งแต่ยึดพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อยู่ในใจ ก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าขณะย่างก้าวก็ยังระลึกอยู่ ก็เป็นสัมมาสังกัปปะ แน่นอนจะต้องมีสัมมาสมาธิและสัมมาวายามะอยู่ด้วย ไม่อย่างนั้นใจก็จะแวบไประลึกอย่างอื่นแทน สัมมาทิฏฐิคือการเข้าใจถูกซึ่งนอนเนื่องอยู่ในใจ ส่วนสัมมาสังกัปปะคือการคิดที่อยู่บนพื้นฐานของสัมมาทิฏฐิ คือความเข้าใจมาก่อน เข้าใจถูกมาอย่างไร ก็คิดไปตามแนวทางนั้นๆ คำถามก็คือ ทำไมจะต้องมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก คำตอบที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องนี้ตอบได้ว่า เพราะธรรมชาติของใจชอบคิดและชอบเที่ยวไปในที่ต่างๆ แล้วความคิดของคนก็มักจะไหลลงสู่ที่ต่ำอยู่เสมอ คิดดีๆได้พักเดี๋ยว เดี๋ยวก็คิดเลวๆ คิดใฝ่ต่ำไปในทางบาปอกุศลอีกแล้ว เมื่อใจคิดไม่ดี คิดเลวๆ คิดใฝ่ต่ำ เป็นที่แน่นอนว่าขณะนั้นเกิดบาปขึ้นภายในใจแล้ว แม้ยังไม่ได้พูด ไม่ได้ทำอะไรชั่วก็ตาม เพราะฉะนั้น ถ้าจะแก้ไขไม่ให้ใจไหลลงต่ำ ก็ต้องมีสรณะ คือมีที่ให้ใจระลึกถึง แทนที่จะไปนึกถึงเรื่องไม่ดีทั้งหลาย ก็ให้นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรม นึกถึงพระอริยสงฆ์แทน ถ้าพระพุทธองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ แม้นึกถึงคุณธรรมของพระองค์ไม่ออก แค่เห็นพุทธลีลาอันสงบสำรวม มีรัศมีสว่างไสวออกจากพระวรกาย โดยรอบถึง1 วา เห็นแล้วเกิดความปีติ แล้วเอาไประลึกอยู่ในใจ ด้วยความชุ่มชื่นเบิกบาน เพียงเท่านี้ก็สามารถปิดนรกเปิดสวรรค์ได้แล้ว มนุษย์จึงต้องระลึกในสิ่งที่ควรระลึกอยู่เสมอเพราะเป็นการเจริญสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะเบื้องต้นถ้าไม่มีอะไรดีๆเป็นหลักให้ระลึกเลยไม่ช้าใจก็จะนึกในทางที่ชั่วแทนนรกก็จะดึงเราลงไป เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาทุกยุคทุกสมัยจึงแสวงหาสรณะที่แท้ไว้ระลึกถึงอยู่ในใจเสมอ ก่อนที่จะคิดในเรื่องที่ไม่ควรคิดก็รีบคิดถึงพระพุทธองค์คิดถึงความดีงามของพระองค์คิดถึงคำสั่งสอนของพระองค์แล้วนำคำสั่งสอนนั้นไปปฏิบัติตามต่อไป อย่างนี้เท่ากับว่าถ้ามีพระพุทธองค์เป็นที่ระลึกแล้วก็เป็นการตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้ไปคิดชั่วตั้งแต่ต้น แม้บางครั้งเผลอตัวเผลอใจไปทำความผิดพลาดเข้ารู้ตัวแล้วว่าผิดก็รีบนึกถึงคำสั่งสอนของพระองค์ทันทีอย่างน้อยก็เบรกตัวเองไว้ไม่ยอมทำชั่วมากขึ้นไปอีกแล้วกลับตัวกลับใจตั้งต้นทำความดีกันใหม่ เมื่อระลึกได้อย่างนี้จึงจะเรียกว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก คือระลึกแล้วช่วยให้เราปลอดภัยจากทุกข์ของวัฏฏะสงสารได้ ไม่ว่าลูกชายลูกหญิงถ้ามองภาพสรณะว่ามีคุณอย่างนี้ไม่ชัดบอกได้เลยว่ายากที่จะเข้าถึงพระธรรมกายในตัวให้แขวนพระห้อยคอไว้ก็เพื่อจะได้ระลึกนึกถึงพระองค์ท่านระลึกถึงคำสอนของพระองค์หรือที่ให้นั่งทำภาวนาสัมมาอรหังนึกถึงองค์พระนึกถึงดวงแก้วนี่คือสัมมาสังกัปปะความดำริชอบแม้จะนั่งหลับมั่งตื่นมั่งก็ยังดีกว่าไปคิดเรื่องชั่วๆทั้งหลาย อุบาสกคนนี้ดำรงมั่นในสรณะทั้งสาม แต่เป็นสรณะประเภทขอถึงคือถ้าได้สติขึ้นมาก็นึกเอาพระพุทธเจ้าเข้ามาในใจ นึกเอาพระธรรมเข้ามาในใจ นึกเอาพระสงฆ์เข้ามาในใจ แต่เดี๋ยวก็เผลอหลุดไปอีกแล้วไม่เหมือนคนที่เข้าถึงแล้วพวกนั้นไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินพระธรรมกายปรากฏให้เห็นชัดเจนอยู่ในศูนย์กลางกายตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพอเมียประพฤติไม่ดีแทนที่ภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภาพพระธรรมกายจะปรากฏชัดแทนที่ภาพพระธรรมคำสั่งสอนจะปรากฏชัด แทนที่ภาพของพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรจะปรากฏชัดกลับกลายเป็นภาพเมียผุดขึ้นมาแทนหน้าเป็นยักษินีตวาดแวดแวดอยู่นั่นทีเดียว ตอนแรกคิดว่ามีเมียแล้วจะดี อุตส่าห์ฝันหวานว่าคราวนี้ได้นางฟ้ามาคลอง แต่กลับได้นางยักขินีมาแทน เท่านั้นยังไม่พอ ยังทำให้เกิดมิจฉาสังกัปปะ คือก่อให้เกิดความคิดหงุดหงิด ฟุ้งซ่านรำคาญใจเข้าไปอีก ดีไม่ดีโกรธหนักเข้า อารมณ์ไม่ดีหนักเข้า อาจจะคิดประทุษร้ายเมียขึ้นมา บาปหนักรอท่าเห็นเห็นอยู่ นี้ก็เพราะอยู่ดีไม่ว่าดี วิ่งแจ้นไปหาเมียมาแท้ๆ อุบาสกดำรงมั่นในศีลห้าด้วย ก็คงเป็นประเภทประคองศีล ยังไม่ใช่ผู้ที่หลับตาลืมตา เห็นดวงศีลชัดเจนที่ศูนย์กลางกาย อุปสรรคสำคัญของเขาก็คงจะเป็นเพราะแม่ภรรยาตัวดีที่ตนโง่ไปคว้ามานั่นเอง นึกว่าจะได้แม่พระ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นแม่พระเพลิง วันใดนางได้ประพฤตินอกใจผัว ก็รู้สึกสดชื่นจริงๆ ชุ่มฉ่ำหัวอกหัวใจ ก็เลยเอาอกเอาใจผัวเหมือนกับนางทาสที่ไถ่มาด้วยราคาแพงถึง100 กระสาบ แต่พอวันไหนคบชู้ไม่ได้ ก็กลายเป็นคนที่ดุร้าย หยาบคาย ด่าผัวสาดเสียเทเสีย ทั้งกระทบกระแทกแดกดันสารพัด ผัวก็โง่จริงๆ ตามเมียไม่ทัน ได้แต่นั่งคอตก เป็นลูกนกตกน้ำ เอื้อมระอาเมียเต็มประดา แต่ว่าก็ไม่ยอมหย่า ไม่ยอมทิ้ง มันเสียดาย เกิดอาการเบื่อเบื่ออยากอยากอยู่อย่างนั้น ทำไมแกถึงตามไม่ทัน ก็เพราะแกมันซื่อจริงๆ ซื่อจนเซ่อ ถ้าจะว่าอีกที คนประเภทนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อมีเมีย ไม่ได้มีเนื้อคู่ แต่อุตริไปหาคู่ ก็เลยต้องเจอกระดูกคู่กะโหลกไขว้ จนกระทั่งท้อจริงๆ ไม่ใช่ท้อนิดๆหน่อยๆ ท้อแท้เลย ท้อแท้ๆเลย อ่อนระโหยโรยแรงไปหมด ธาตุแห่งความกระตือรือร้น ธาตุแห่งนักสู้มันหายไปหมด แม้กำลังใจจะก้าวเดินไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มี อย่าว่าแต่ก้าวเดินเลย นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังนึกไม่ออก อุตส่าห์มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกก็ยังระลึกไม่ออก นับว่าบุญข้ามชาติยังพอมี วันหนึ่ง บุญในตัวมาเตือนก็คิดได้ ภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรากฏขึ้นมาในใจ นี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า ทำความดีสิ่งใดไว้เป็นประจำย่อมไม่ไร้ผล ปกติเคยไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เป็นประจำ ไปฟังเทศน์อยู่เป็นประจำ ไปกราบพระอรหันต์อยู่เป็นประจำ พอช้ำใจหนักๆเข้า จากสภาพจิตใจที่ตกต่ำเป็นลบสุดๆ แล้วก็เหวี่ยงกลับมาเป็นบวกได้ บางครั้งถูกอกุศลกระหน่ำทำให้คิดได้ เกิดเป็นกุศลได้บ้างเหมือนกัน ที่เรียกกันว่าอกุศลธรรม อกุศลทำให้เกิดกุศล ตามธรรมดาถ้าใครไม่มีบุญเก่ามามากพอ อกุศลก็ไม่สามารถพลิกกลับมาเป็นกุศลได้ แต่อุบาสกท่านนี้คงจะมีกุศลที่สั่งสมเอาไว้ข้ามภพข้ามชาติไม่น้อย แม้ปัจจุบันชาติก็ได้สะสมมาพอสมควร เลยพลิกกลับทำให้คิดเป็นกุศลได้ แทนที่จะไปกินเหล้าเมายา แทนที่จะประชดประชันชีวิต ก็ไม่ทำ กลับคิดไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ชี้ให้เห็นว่า การบูชาบุคคลที่ควรบูชาย่อมไม่ไร้ผลอย่างแน่นอน อุบาสกทุกข์หนักก็หวนระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ แล้วก็ถือดอกไม้ธูปเทียนพยุงตัวเอง โซซัดโซเซไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงพระเชตวันมหาวิหาร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นอุบาสกมีหน้าตาหม่นหมองมา ก็ตรัสถามว่า เป็นอย่างไรหรือ จึงไม่ได้มาวัดตั้ง 7-8 วัน สุขกายสบายใจดีอยู่หรือ อุบาสกก็ตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม่เรือนของข้าพระองค์ บางวันก็เป็นเหมือนนางทาสี ที่เขาไถ่มาด้วยทรัพย์ร้อยกระสาบ บางวันก็เป็นเหมือนเจ้านาย ดุร้าย หยาบคาย ไม่มีดี ข้าพระองค์อ่านนางไม่ออกเลย ข้าพระองค์เอื้อมระอาในนางเต็มที จึงไม่ได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้าค่ะ ถ้าพูดอีกที ภาพเมียยักษ์กับภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังเข้ามาแย่งชิงพื้นที่ในใจ รบกันอยู่ในใจ สลับกันไปสลับกันมา ถ้าไม่ได้ฝึกสมาธิมาก โอกาสที่ภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเข้ามาแทรกแทนนางยักษินีก็คงยาก แต่อุบาสกท่านนี้คงจะฝึกสมาธิมาดีพอสมควร ภาพของพระพุทธองค์ก็เลยแทรกเข้ามาได้ ทำให้ชนะใจ ถึงได้โซซัดโซเซ ไปถึงมหาวิหารเชตวัน ได้กราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นพระศาสดาสดับคำของอุบาสกแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนอุบาสกขึ้นชื่อว่าสภาพของมาตุคามย่อมรู้ได้ยากจริงแม้ในครั้งก่อนบัณฑิตทั้งหลายก็เคยบอกกับท่านแล้วแต่ท่านไม่อาจจำได้เพราะเกิดเกิดดับดับระหว่างภพต่อภพมากำบังไว้ ตรงนี้สังเกตให้ดีจะเห็นว่าพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงชี้เปลี้ยงบอกอุบาสกไปว่าเมียมีชู้แล้วยังไม่รู้อีก เพราะถ้าตรัสบอกอุบาสกอย่างนั้นเขาก็คงจะรับไม่ได้เพราะจริงๆก็ยังรักอาลัยเมียอยู่ดีไม่ดีอาจจะไม่เชื่อพระพุทธองค์ด้วยซ้ำว่าเมียเลวเพราะบางวันก็ดียังกับนางฟ้าเพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ทรงหักด้ามพลาด้วยเข่า พระองค์ทรงให้กำลังใจก่อนเลยว่าสภาพของผู้หญิงน่ะมันรู้ได้ยากจริงๆอุบาสกก็เลยมีกำลังใจว่าอ๋อเราไม่ได้โง่คนเดียวคนอื่นที่เขาไม่รู้ใจหญิงก็ยังมีอยู่ใจฟูขึ้นมามีกำลังใจที่จะฟังต่อ แต่ถ้าพระองค์ทรงบอกไปว่าโง่อยู่ได้หลงมีเมียจันไรปานนั้นยังไม่รู้สึก อุบาสกก็คงจะทรุดเข่าอ่อนช็อกตายอยู่ตรงนั้น เลยแก้ไขอะไรไม่ได้ ขึ้นชื่อว่าสภาพของผู้หญิงรู้ได้ยากจริงๆเมื่อชาติก่อนๆบัณฑิตทั้งหลายก็เคยบอกแล้วแต่ว่าเธอจำไม่ได้เพราะเกิดเกิดดับดับคือตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายบอกมาตั้งหลายชาติแล้วยังจำไม่ได้เพราะระหว่างภพต่อภพมากำบังเอาไว้ ชาติก่อนเคยเจอเมียเลวแบบนี้มาแล้วก็รับปากว่าจะจำจนตายแต่นั่นแหละก็จำได้แค่ตายก็ไม่ได้จำข้ามชาติพอมาชาตินี้ก็เลยย้อนกลับมาโง่อีกเพราะฉะนั้นที่ว่าเข็ดจริงๆจำจนตายแค่นี้ยังไปไม่รอด มันต้องเข็ดแล้วจำข้ามชาติเพราะมนุษย์ทั้งหลาย